โอเค ถ้าตบอีกครั้งหนึ่งก็จะ ว้าย ได้นี้ก่อน ได้ Werewolf Win ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับ LSM 99 นะคะ สนับสนุนโดย LSM 99 Hot นั่นเอง ใครอยากเล่นเกมสนุกๆ ก็ add ไลน์ไปก่อนได้เลยที่ @hot99 นะคะ วันนี้เราอยู่กับค่าย Pragmatic Play หรือว่า สล็อต PP นั่นเอง จะมาหาทำหาซื้อ free spin กัน วันนี้จะเข้าไปเล่นเกม Curse of the Werewolf Megaway นะคะสำหรับเกม สล็อต PP ถ้ามีคำว่า Megaway เนี่ยมันก็จะมีการซื้อ free spin ด้วย ปกติแล้ว free spin มันจะอยู่ที่ 600 บาทนะคะ เดี๋ยวเราปรับ bet เอ้ย มันปรับได้ถึง 3 บาทอะต่ำสุด เดี๋ยวลองดู อ้าว เกมนี้ซื้อ free spin ได้ 300 ซื้อเลยรออะไร <laughs> เพราะถ้าครั้งแรกพลาดเดี๋ยว <laughs> เราจะได้มีโอกาสซื้อ free spin กันอีกครั้ง ดีมากๆนะคะสำหรับใครงบน้อยอยากซื้อ free spin เนาะแต่เรามาดูฟีเจอร์ของเกมกันก่อนดีกว่าว่าCurse of the Werewolf เนี่ยสล็อตหมาป่ามันทำอะไรได้บ้าง มีหมาป่าสีส้มออกมานะคะ ก็ทำให้เลือดผู้ชายคนล่างสุดลดลงไป แหวบออกมาอีกแล้ว มันก็จะบอกว่า Werewolf Strike อะไรคือจะจุบัน จะจุบันคืออะไร ผู้ชายคนนั้นได้กลางร่างเป็นหมาป่าไปแล้ว แล้วเราก็ได้ free spin มา1ครั้ง เพราะอะไรยังไม่รู้ อันนี้หมาป่าสีแดง อ๋อ ถ้าหมาป่าสีแดงก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ จะเป็นหมาป่าที่มี background สีส้มเท่านั้น มันก็จะตบอีลุงคนนี้ไปแล้ว1ครั้ง ตบอีลุงอีก1ครั้งนะคะ น่าจะประมาณ3ครั้งอีลุงถึงเปลี่ยนร่างเป็นหมาป่า ตอนนี้เราเหลือ วงล้ออัตโนมัติอยู่แค่ครั้งเดียว อ่ะ ตบอีลุงนี้1ครั้ง จะจุบันขึ้นมาอีกแล้ว มันน่าจะมาจากคำว่าปัจจุบันนั่นแหละ โอเค ลุงคนนี้ได้เป็นหมาป่าแล้วก็จะได้ free spin มาอีก1ครั้งนะคะ ดังนั้น free spin ก็จะมีสิทธิ์เพิ่มพูนไปได้เรื่อยๆแบบนี้ แต่มันหมดแล้วอ่ะ มันน่าจะไม่ทันแล้วอ่ะ ใช่ปะ 2ครั้ง 2ครั้ง 2ครั้งได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย แต่ได้นี่ หมาป่าที่มี background สีแดงก็รวมกันก็จะได้แบบเป็น win แต่ว่ามันไม่คุ้มมาได้มา201บาท เราลงทุนไป300 ขออีก ไป ซื้อ free spin ต่ำนี่มันสนุกจริง โอเคครับ เข้าสู่ free spin กันก็ได้หมาป่าโบนัสมา3ตัว ได้ free spin 8ครั้งตั้งใจเล่น อ๋อ แต่มันนับใหม่นะ โอเค Werewolf Strike 2ตัว 2ตัวก็ตบไป2ที ได้มา1ตัว ตบไปทีหนึ่ง เอ๊ะ เมื่อกี้มันตบทีเดียวหรือ2ที อันนี้ไม่ได้อะไรเลย เหลืออยู่4ครั้งได้ Werewolf Strike 2ตัว มันตบ2ที ก็ดังนั้นถ้าจะให้จัจุบันเนี่ยค่ะ กลายร่างเป็นหมาป่าก็ต้องตบทั้งหมด4ที โอเค ได้เพิ่มมา1 free spin นะคะ ตบลุงไป1ที แล้วก็ได้ไอหมาป่าที่มี background สีแดงนะคะ จะทำให้เราได้โบนัสเพิ่มเติมด้วย ฟีเจอร์เยอะ ฟีเจอร์เยอะ น่าเล่นค่ะ เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกสนานเลย ชื่อเกมว่า Curse of the Werewolf ใครจำชื่อเกมไม่ได้ก็แคปหน้าจอนี้ค่ะ เข้าไปถามแอดมินเลยว่าเข้าเกมยังไง ได้ big win มาแล้ว 120 <laughs> โอเค ไม่เป็นไร จะจูบันนะคะ คุณลุงคนนี้ก็ได้กลายร่างเป็นหมาป่าไปอีกคนแล้ว คัดจมูกเสียงจะขึ้นจมูกนิดนึงนะ ทนฟังกันไปก่อน ทนฟังจนกว่าจะได้ big win นะคะ ตอนนี้ นี่น่าจะเล่นนานเหมือนกัน เพราะเราเข้า free spin มาแล้ว2รอบไง เหลือครั้งเดียวไม่น่าจะได้ทันแล้วมั้ง ได้2ตัว ว้าว ไม่ทัน ต้องเหลืออีกทีหนึ่ง ก็ได้มา 263.70 ขาดทุนไป 30 กว่าบาท เอาไงเดีย ซื้อไหม ฉันถามใครก็ไม่มีใครตอบนะคะ ลองกดเองนิดหน่อย ซื้อดีกว่า ไม่เอา ไม่ลุ้น ไป ในใจเราว่าซื้อเราก็ต้องซื้อนะคะ ดังนั้นถ้าใครเติมเงินเข้ามา 600 เนี่ย ก็มีสิทธิ์ซื้อ free spin ได้เรื่อยๆเลยจนกว่าเราจะพึงพอใจ เพราะ free spin ต่ำมาก ตบไป2ที ไปไปไป รุ้นอันนี้จะได้ไหมอะ อ้าว ได้2อันมันก็ free spin ก็เพิ่มมาอีก ก็ได้บวก2 free spin นะคะ ก็มีให้ลุ้นหลายทางเหมือนกันสำหรับใครที่อยากได้ free spin เพิ่มเติมเนาะ ได้ตบทีเดียวว่า โอเค ได้มาอีก2ที ตัวนี้ก็จะจัจุบัน ฟีเจอร์จัจุบันเราจะขึ้นมาอีกแล้ว อะไรคือจัจุบัน ชอบคำว่าจัจุบันมาก เราเอาไปทำชื่อคลิปดีไหม สล็อตจัจุบัน ไปต่อ หมาป่าตัวใหญ่ 2ตัว ฟาดไป2ที แล้วเราก็ได้โบนัสด้วย ได้ Werewolf Win นะคะ ก็ได้มา 480 บาท โอเค กับการ free spin ครั้งนี้ ซื้อ free spin ครั้งนี้ได้กำไรละ แต่ยังอยากได้อีกนะคะ เพราะเรายังเหลือสิทธิ์อีก 3 ครั้ง พร้อมกับตบคุณลุงคนนี้ได้ก็จะได้เพิ่มมาอีกครั้งหนึ่งบวก1ไป โอเค กลายเป็นหมาป่า เราอยากรู้ว่าถ้ากลายเป็นหมาป่าครบทุกคนจะได้อะไรหรือเปล่า ไม่ได้เหลืออีก2ครั้ง ก็ได้เงินจากหมาป่าสีแดงแล้วก็ได้ตบเจ๊คนนี้นะคะ1ครั้ง2ครั้งโอเคโอ้ ได้สองทอด <laughs> Werewolf Win ค่ะ360 บาทแล้วก็เจ๊คนนี้ปัจจุบันก็จะกลายเป็นสุนัขหมาป่า จะพูดสุนัขหมาป่านะ <laughs> สุนัขก็เท่ากับหมาไปแล้วโอเคเหลือเราจะต้องกำจัด ผู้ชายคนนั้นอีกครั้งเดียว ได้ตบ3ที โอเคถ้าตบอีกครั้งหนึ่งก็จะ ว้ายได้นี้ก่อน ได้ Werewolf Win ค่ะ960 บาท ได้ทั้งหมด 1,811 บาทนะคะแต่ก็ยังไม่รู้เนาะว่าตบผู้ชายคนนั้นเราจะได้อะไรเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันพกเข้ามา600ค่ะได้กลับมา 1,811 บาทถือว่าคุ้มค่าจริงๆสำหรับเกม Curse of the Werewolf นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยไปละค่ะบ๊ายบาย